สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลงทุนอะไรดี วันนี้ผมอยากชวนทุกคนย้อนกลับไปมองวิกฤตใหญ่ ๆ ที่เขย่าตลาดหุ้นสหรัฐในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา ถ้ามองย้อนไปน่ะ มันมีอยู่ 3 ครั้ง ที่เรียกว่าโคตรจะสั่นสะเทือนวงการการเงินการลงทุนเลยก็ว่าได้ ก็คือฟองสบู่ .com ปี 2000 วิกฤตซับไพรม์ปี 2008 ที่มีการล้มของ Lehman Brothers และวิกฤตโควิด-19 ปี 2020 แค่ได้ยินชื่อก็น่าจะจำกันได้ใช่ไหมครับ ว่ามันรุนแรงแค่ไหน จริงๆ แล้วนะ วิกฤตพวกนี้มันก็เหมือนบทเรียนราคาแพง ที่ทั้งนักลงทุนมือเก่ามือใหม่ หรือแม้กระทั่งภาครัฐเอง ก็ต้องเรียนรู้และปรับตัวกันไป วันนี้ผมก็เลยจะลองเล่าให้ฟังแบบยาวๆเลย เอาให้ครบทั้งบรรยากาศตอนนั้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงพังขนาดนั้น นักลงทุนทำอะไรกัน และบทเรียนที่เราควรเก็บไปใช้ในอนาคต มันคืออะไรบ้าง โอเคครับ เริ่มกันเลย ย้อนกลับไปช่วงปลายยุค 1990 ตอนนั้นโลกเพิ่งตื่นตากับสิ่งใหม่ที่ชื่อว่าอินเทอร์เน็ต ถ้าจำกันได้ ยุคนั้นเราเพิ่งรู้จักเว็บเพจ อีเมล พวก .com ทั้งหลาย แล้วก็มีความเชื่อกันว่า โลกจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ธุรกิจที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต มันจะโตไม่หยุด ใครไม่โดดเข้าไป ก็จะตกรถ ไม่ทันโลก สุดท้ายก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า ฟองสบู่ .com ขึ้นมา หุ้นเทคโนโลยี โดยเฉพาะบริษัทที่มี .com ต่อท้ายชื่อ พุ่งขึ้นแบบบ้าคลั่งเลยครับ กองทุนก็แห่เข้ามา นักลงทุนรายย่อยก็อยากมีส่วนร่วม เรียกว่าซื้อเพราะกลัวตกขบวน FOMO เต็มๆ หลายบริษัทเนี่ยนะ ยังไม่มีโมเดลธุรกิจที่ชัดเจนด้วยซ้ำ ไม่มีรายได้จริง ๆ แต่ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นหลายเท่าตัว เหมือนทุกคนเชื่อแค่คำว่า อนาคต อันนี้ผมว่าเป็นพฤติกรรมที่เราเห็นบ่อยๆ เลยนะ เวลามีอะไรใหม่ๆ คนเรามักจะตื่นเต้นเกินเหตุ แล้วก็ลืมถามว่า จริง ๆ แล้วบริษัทนี้ทำเงินได้ไหม นั่นสินะ ผลสุดท้าย พอเวลาผ่านไป เงินทุนเริ่มหายาก บริษัทเริ่มเจอปัญหา นักลงทุนเริ่มตาสว่าง ฟองสบู่ก็แตกครับ ดัชนี Nasdaq พุ่งจากประมาณ 751 จุด ในปี 1995 ขึ้นไปเกิน 5,000 จุดในปี 2000 แล้วก็ร่วงลงเกือบ 75%ภายใน 2 ปี โหดไหมครับ หุ้นหายไปเป็นล้านล้านดอลลาร์ บริษัทชื่อดังบางแห่งล้มละลายไปเลย เช่น Pets.com หรือ Webvan แต่ก็ยังมีบางบริษัทที่รอดมาได้ และเติบโตจนกลายเป็นยักษ์ใหญ่ทุกวันนี้ อย่าง Amazon eBay หรือ Cisco บรรยากาศตอนนั้นมันโกลาหลมาก นักลงทุนจำนวนมหาศาล พอร์ตหายวับในพริบตา หลายคนซื้อหุ้นแพงๆ บนยอดคลื่น แล้วเจ็บหนักเมื่อราคาดิ่งลงไปเรื่อยๆ เออ ก็จริงนะ ว่าพอเราอยู่ในช่วงที่ตลาดมันกำลังบูม เรามักจะคิดว่า ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม แต่สุดท้าย ประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอย บทเรียนจาก .com ที่ชัดมากก็คือ อย่าลืมดูพื้นฐาน อย่าซื้อแต่ความฝัน และอย่ากระจุกพอร์ตเกินไปในอุตสาหกรรมเดียว เพราะถ้าฟองสบู่แตกขึ้นมา มันพังทั้งยวง
ข้ามมาที่ปี 2008 กันบ้าง วิกฤตที่คนทั่วโลกน่าจะจำได้ติดตา ตอนนั้นตลาดหุ้นสหรัฐเจอปัญหาที่เริ่มจากฟองสบู่บ้าน คือราคาที่อยู่อาศัยพุ่งขึ้นไม่หยุด ธนาคารปล่อยกู้กันง่ายเกินไป โดยเฉพาะสินเชื่อซับไพรม์ที่ให้คนที่จริง ๆ แล้วคุณสมบัติไม่ถึงมากู้ได้ ทุกคนเชื่อว่าราคาบ้านจะขึ้นตลอดไป ธนาคารก็เลยเอาสินเชื่อเหล่านี้ไปแปลงเป็นตราสารซับซ้อน ส่งต่อขายกันไปมา นักลงทุนก็ซื้อกัน เพราะเห็นว่ามันมีตัวค้ำประกันคือบ้าน แต่ความจริงแล้วคือเสี่ยงมาก พอคนเริ่มผ่อนไม่ไหว บ้านโดนยึด ราคาก็ตก แล้วตราสารพวกนี้ก็กลายเป็นหนี้เน่าเต็มระบบ แล้วจุดแตกหักใหญ่สุดก็คือการล้มของ Lehman Brothers วันที่ 15 กันยายน 2008 โห แค่พูดชื่อก็ขนลุกแล้วครับ ธนาคารใหญ่ขนาดนั้นยังล้มได้ มันเลยทำให้นักลงทุนทั่วโลกตื่นตระหนกสุดๆ ตลาดหุ้นสหรัฐดิ่งลง S&P 500 หายไปครึ่งหนึ่งในไม่กี่เดือน คนตกงานเป็นล้าน บ้านโดนยึดเป็นล้านหลัง ความมั่งคั่งสูญหายไปกว่า 17 ล้านล้านดอลลาร์ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่พอร์ตหายไปครึ่งหนึ่งในเวลาไม่กี่เดือน ใจคงสั่นจนทนไม่ไหวใช่ไหมครับ หลายคนตอนนั้นก็ขายหนีตายไปหมด เพราะกลัวมันจะลงไปอีก ผลก็คือขาดทุนจริง ๆ ไปเลย แต่นักลงทุนบางกลุ่มที่ใจแข็ง และยังมีสภาพคล่อง กลับใช้โอกาสนี้เข้าไปซื้อของถูก หุ้นดีๆ ที่ถูกเทขายเกินเหตุ และเมื่อเวลาผ่านไปตลาดกลับมาฟื้น พวกเขาก็ได้ผลตอบแทนมหาศาล นี่แหละครับ ความต่างระหว่างคนที่ตื่นตระหนกกับคนที่มีวินัยและมองระยะยาว รัฐบาลสหรัฐกับเฟดตอนนั้นก็ต้องรีบอัดฉีดเงินช่วยเหลือ ไม่งั้นระบบการเงินทั้งโลกคงล้มเป็นโดมิโนไปหมด นี่คือจุดที่เราได้ยินคำว่า too big to fail คือสถาบันใหญ่เกินกว่าจะปล่อยให้ล้มได้ บทเรียนจากปี 2008 มันชัดมากจริง ๆ ครับว่า อย่ากู้เกินตัว อย่าใช้ leverage เกินกำลัง และอย่าปล่อยให้ความกลัวบังคับให้เราขายในเวลาที่ไม่ควรขาย เพราะถ้าเราถือผ่านไปได้ หลังวิกฤตตลาดก็ฟื้นกลับเสมอ แล้วก็มาถึงปี 2020 วิกฤตโควิด-19 ที่หลายคนน่าจะจำได้สดๆร้อนๆ คราวนี้ไม่ใช่ฟองสบู่หุ้น ไม่ใช่ฟองสบู่บ้าน แต่เป็นโรคระบาดที่โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ช่วงต้นปี 2020 ข่าวไวรัสเริ่มกระจายไปทั่วโลก รัฐบาลต้องสั่งล็อกดาวน์ กิจกรรมเศรษฐกิจหยุดชะงักเกือบทั้งหมด คนกลัวกันไปหมด นักลงทุนก็แห่ขายหุ้น ขายพันธบัตร ขายทุกอย่างเพื่อเอาเงินสดไว้ ดัชนี S&P500 ดิ่งลงกว่า 30%ภายในไม่กี่สัปดาห์ เรียกได้ว่าเป็นการเข้าสู่ตลาดหมีที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ จำได้ไหมครับ มี circuit breaker หยุดการซื้อขายหลายครั้งภายในเดือนเดียว ตลาดเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีด บางวันร่วง 10%ภายในวันเดียว โอ้โห ใครที่ไม่เคยเจอตลาดโหดๆแบบนี้คงใจหายกันหมด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ตลาดฟื้นตัวเร็วมาก เพราะเฟดอัดมาตรการแรงสุดๆ ลดดอกเบี้ยเหลือศูนย์ อัด QE มหาศาล รัฐบาลก็แจกเช็คช่วยเหลือคนอเมริกันทำให้ความเชื่อมั่นกลับมาเร็ว พอถึงปลายมิถุนายน ตลาดก็เริ่มเด้งแรง และภายในไม่กี่เดือน ดัชนีก็กลับมายืนเหนือจุดก่อนวิกฤตได้แล้ว นี่แหละครับ คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่าเฟด put คือไม่ว่าตลาดจะพังยังไง สุดท้ายเฟดก็จะเข้ามาอุ้ม นักลงทุนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าตลาดช่วงนั้น ก็เลยได้เห็นการฟื้นตัวที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ หลายคนบอกว่ามันสอนว่าอย่าพยายามจับจังหวะตลาด เพราะไม่มีใครทำนายได้ว่ามันจะลงไปถึงไหน แล้วมันจะเด้งกลับเมื่อไหร่ โควิดยังทำให้นักลงทุนหน้าใหม่จำนวนมากเข้าสู่ตลาด หุ้นเทคโนโลยีที่ได้ประโยชน์จากการทำงานออนไลน์ การช็อปออนไลน์ พุ่งขึ้นแรงๆ นักลงทุนที่กล้าซื้อช่วงพอร์ตแดงสุดๆ ก็ได้ผลตอบแทนสวยงามในเวลาไม่นาน สรุปแล้วนะครับ ทั้ง 3 วิกฤตสอนเราเรื่องสำคัญมากๆเลย อย่างแรกคือ พื้นฐานสำคัญเสมอ อย่าลงทุนเพราะ story หรือกระแสอย่างเดียว อย่างที่เราเห็นใน .com อย่างที่ 2 ต้องกระจายความเสี่ยง ไม่งั้นถ้าอุตสาหกรรมเดียวพัง พอร์ตเราก็พังยกแผง อย่างที่เห็นในปี 2000 อย่างที่ 3 อย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำ อย่างปี 2008 หลายคนขายหนีตายแล้วพลาดโอกาสตอนตลาดฟื้น อย่างที่ 4 อย่ากู้เกินตัว ไม่งั้นเจอ margin call โดนบังคับขาย เจ็บหนักกว่าคนอื่นอีก อย่างที่ 5 ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน เหตุการณ์อย่างโควิดสอนชัดเลยครับว่า อะไรที่เราคาดไม่ถึงมันก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ และอย่างสุดท้าย เข้าใจว่ารัฐกับเฟดมีบทบาท แต่เราก็ไม่ควรประมาทไปคิดว่าเขาจะช่วยเราเสมอ การลงทุนยังไงก็ต้องดูพื้นฐานและความเสี่ยงของเราเอง พูดมายาวเลยนะครับ แต่ผมว่าเรื่องนี้มันโคตรจะมีประโยชน์ เพราะมันไม่ได้แค่เป็นประวัติศาสตร์ แต่มันคือคู่มือที่ทำให้เราเตรียมใจสำหรับอนาคตได้ เพราะเชื่อเถอะครับ วิกฤตข้างหน้ามันต้องมีมาอีกแน่นอน เพียงแต่เราไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกันไปบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนักลงทุนได้ดูด้วย และอย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าคุณเคยผ่านวิกฤตรอบไหนแล้วได้บทเรียนอะไรบ้าง และขอย้ำอีกครั้งนะครับ เนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า